มานี่มานี่มานี่
ไปไหนเนี่ยนะ
นี่ไง
อะไรพามาทำไมที่นี่อ่ะ
กับพามานี่ข้าอุตส่าห์เอาเงินเมียข้าที่ซ่อนไว้อะนะ มาซื้อคอม
ซื้อมาทำอะไร
ให้สามคนไปดูหนังไง
โอ้ยนี่นะเขาสามคนเนี่ยเมียเขาตายเขากำลังเศร้าอยู่คนบ้าอะไรจะมีเวลามานั่งดูเลยพวกนี้
เอาเผื่อมันจะได้คึกคืนไงลืมไปได้
โอ้พี่พี่มานี่ก่อนพี่เขากำลังเสียใจไปซื้อของซื้อคอมให้เขา
แต่ก็ไม่น่านะพี่นะ โถ่เอ้ย
พี่ใจเย็นพี่แจ๊ด
เออ ไม่จะบอกว่าไม่น่า
ไม่ไม่น่าไม่น่าตายเหรอ
ไม่น่าเข้ามาเลยเนี่ย
เขากำลังเสียใจอยู่ไง
มานั่งก่อนน้อง
นั่งก่อนเอานั่งก่อน
คือจะบอกว่า ชีวิตคนเราอ่ะ มันกำหนดอะไรไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งนะแต่มันก็ไม่น่ามาตายทีเดียวสามคนนะใช่ไหม
นั่น
ซี่ยูริแล้วก็แจง
เมียที่หน้าตายเนี่ยเมียน้าค่อมเนี่ยหน้าตาย
โอ้ยไม่มีทางตายหรอกกูลองมาหลายวิธีแล้วเออมึงมีสักวิธีไหมกูยืมหน่อย
โอ้โหนี่เอาวิธีนี้ไปใช้ได้ผลแน่
อะไรอ่ะ
ปืนสักกระบอกนะ
เออ
เล็งไปที่หัวนมข้างซ้าย
เออ
นัดเดียวตายสนิท
กูลองแล้วกูยิงแล้ว
ตายไหม
ไม่ตายก็เมียกูนมห้อยมาขนาดนี้อ่ะ
เอ้าโดนอะไรอ่ะ
เข้าพุงอะดิ
ชีวิตนี้ผมไม่อยากอยู่อีกแล้ว
เอางี้เดี๋ยวทำให้ชีวิตกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉง
พี่หนูพาผม
คนตายแล้วก็ตายไป
พาผมไปบวช
แต่มึงต้องอยู่สู้ชีวิตต่อชีวิตต้องเดินต่อ
ผมไหว้เลยครับผมไหว้แล้วพี่
ไหว้ทำไม
เอาออกมาเลย
นี่ นี่นี่
เอาผมไปบวช
นี่คือน้องคนนี้เลย ที่ผมจะเอา
มายืนตรงนี้แล้วน้องไปยืนนู้นมึงมานี่สิ
พี่ลองพี่ลองคิดดูนะ ถ้าหากว่า
เอลซี่
หน้ามืดตามัวแล้วคนไม่ใช่เอลซี่ตายไปแล้ว
ถึงเมียผม
เอลซี่ตายไปแล้วให้น้องเขาไปปลอบใจใครก่อน
ปลอบใจใครก่อนจริงๆเอาพี่ตั๊กก่อนเลย
บริบูรณ์เลย
บริบูรณ์ก่อนเลย
เชิญครับน้อง รู้แล้วใช่ไหมว่าเพื่อนพี่เขาเสียใจเรื่องอะไร
พี่ผมผมปลอบผมก่อนได้ไหมครับ
มึงอย่าดื้อมึงอย่าดื้อมึงน้องเล็กสุด
ผมขอก่อนได้ไหมครับ
ของมึงต้องทีเด็ด
นี่ผมเห็นแล้วครับ
มึงอยู่เฉยๆก่อนกูชื่ออะไรลูก
ชื่อหมวยค่ะ
น้องหมวยไปปลอบเพื่อนพี่หน่อย
หมวย พี่รักเมียของพี่มาก
จริงเหรอคะ
นี่นี่
ชีวิตนี้
หายากนะผู้หญิงเซ็กซี่แขวนหลวงพ่อรวยเนี่ย มีเลดหลวงพ่อรวยมึง
สงสัยบนแคนให้มาธรรมะธรรมโมด้วย
จัดเลย จัดเลยลูก
ผมเห็นอะไร ลอยผ่านหน้าผ่านตาผมมา
ตาลายมายืนตรงนี้
ตาผมลายเลยครับ
หนูเนี่ยอยู่ลูกผมดูปอบลูก
ตาผมลายเลยครับเนี่ย
พี่เองพี่เองพี่เองเองรู้น้ำหนักมือพี่
อาจารย์ตบหนูทำไมล่ะ
กระตุ้นเตือนสติ
อ๋อให้หนูดีใจขึ้นมาหน่อยใช่ไหมครับอาจารย์
พูดเลยลูกหนูพูดก่อน
หนู พี่เองก็ชอบหนูนะ แต่พี่เนี่ย
ทำไม
ยังลืมเมียพี่ไม่ได้
โอ้โห
เสียใจปัดมือเมียออกด้วยโอ้โห เห็นกับตาเลย
พี่ขอโทษ กลับไปเถอะ กลับไปซะ
กลับไปรอเดี๋ยววันอื่น
ไม่ใช่น้อง วิญญาณเมียกูกลับไปซะ
เฮ้ยเอาดีๆดีๆพูดถึง
อันนี้คือมุกครับ
ดีแล้วดีเยี่ยมไว้ปลอบใจหน่อยลูก
หมวยช่วยเต้นโชว์พี่หน่อย ให้พี่ได้คึกคืน
จัดมา
ขอสักครั้งหนึ่งลูก
เป็นไปเขาเราไม่เห็นเขา
เข้าไปพี่เข้าไป ผมพามาให้เลยพี่อย่าห่างพี่เข้าไป
เองยังรักเมียอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปนั่งรอตรงนู้น แล้วก็อย่าลืมนะนึกถึงเขาบ่อยๆ แล้วก็ชาติหน้าฉันใดก็ขอให้มาเป็นคู่กันอีก
ชาติหน้าฉันใดหมวยบุญกุศล ในชาตินี้ขอร้องได้ไหมฮะช่วยแบ่งนมหนุ่มซีกให้กับเมียพี่หน่อย
แบ่งแบ่งอะไรนะ
แบ่งนมซีกหนึ่งให้กับเมียพี่หน่อยทำบุญถวายไปเป็นซิลิโคนถวายไปหาเมียพี่หน่อย
ไปเลยไปนั่งไปนั่งไปเชิญนั่ง
พี่ตั๊กเนี่ยเขารักเมียลืมเมียไม่ได้
ใช่
ผมต้องช่วยอีกหนึ่งคนผมขอให้น้องคนนี้ช่วยช่วยพี่บอลอีกรอบได้ไหม
ใครก็ได้ช่วยพี่เถอะ
ช่วยดามใจใช่ไหมคะ
อ่า
หนูบอก บอกบอก บอกบอกบอก
เก้าอี้มันลื่น
พี่มองหน้าหนูสิ
คุยกันคุยกัน
น้องครับ คือพี่อยากจะบอกว่า ถึงแฟนพี่เพิ่งตายไป แต่พี่ก็ทำใจได้เร็วนะ หมวยครับ หมวยชอบพี่ไหม
ใจถึงว่ะ กูไม่กล้าเลยนะ เล่นตลกกูก็ไม่กล้า
ฉากเสี่ยงตาย
เสี่ยงตาย
เสี่ยงตาย
เอามึงให้กับน้องเขาปอกไปแล้ว
ผมอุตส่าห์แบบวัดละ มันบอกไอ้ตรงนี้ กูไม่กล้า
ไปดูใจดูธรรมะไงพี่รู้พี่รู้
พ่อ ผมขออนุญาตนะฮะ
ขอขออนุญาตหลวงพ่อ
รักพี่ไหม
รักพี่ตลอดเลยค่ะ พี่ชอบหนูหนูก็ชอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ฝั่งนี้
เขาอยู่ทางโน้นเนี่ย
ว่าผู้หญิงอะไรหัวสวยเหลือเกิน
โอ้ยตกใจนึกว่าปอกมะพร้าวเสียงดังโบ๊ะเลย
อ่ะปอบก็ลูกปอบนะ
เออถ้าพี่จะไปส่งที่บ้านได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอ้โหใจดีจังเลยหมวย
เออหนูปอบพี่เอง
หมวยจ๋าจ๋าจ๋า
คนนี้คนนี้ไม่เหมาะกับหนูหรอกลูก
โอ้ย
จริงนะเนี่ย
จากเสี่ยงตาย
ไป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 บอลถ้าไม่ไหวก็ไป
พี่ยังยืนร้องไห้อยู่เลยอ่ะพี่ยังเสียน้ำตาอยู่เลยอ่ะ
เชื่อพี่เชื่อพี่ เหมือนมึงยังไม่อยากจากเขาเลยนะเนี่ย ไอ้แจ๊ดอยากให้น้องเขาไปปลอบให้ไหม
ไปครับไปได้ได้
โอ้โหเถียงตลอดนี่
ไม่เป็นไรนะคะ
มือออกมือออก ออกไปชีวิตพี่ ลืมเมียพี่ไม่ได้หรอก พี่ทำไม่ได้
แค่ลองยืนดู
พี่ลืมเมียพี่ไม่ได้ พี่ลืมเมียพี่ไม่ได้น้องออกไป ไม่ได้พี่ลืมเมียพี่ไม่ได้น้อง พี่จะลองห้ามใจตัวพี่ดู น้องครับ
ค่ะ
ทำไม่ได้พี่ทำไม่ได้ พี่ทำไม่ได้ พี่รักเมียพี่ พี่ลองอีกทีนะน้องนะพี่ลองฝืน พี่ทำไม่ได้ พี่ทำไม่ได้ ยกโดนก้านคอ พี่ทำไม่ได้แล้วมึงก็ทำอะไรกูไม่ได้
อ่ะกลับกันแล้วกันสมมติว่าแจ๊สตาย
สมมติเหรอ
อืม
โอ้ยคัดได้แล้วมั้งพี่เนื้อพอแล้ว
อืม
เนื้อพอแล้ว
ส่งเนื้อแจ๊สตาย
แจ๊สไปเป็นผี แจงเอ้ยแจงมานั่งแทนไอ้แจ๊สลุก แจงนั่ง
หล่นเลยอ่ะ
อ้าวแล้วมีแล้วมีผู้ชายมาเหรอพี่นุ้ย
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
ไอ้นายจุงมา
เศร้าอยู่สิ โศกเศร้า
โอ้ยแจ๊สไม่คิดเลยว่ามึงจะเร็วขนาดนี้
ไป
โอ้เดี๋ยวกำลังมา
ไอ้นายจัดการดิ
ลงมาลงมา ไปปลอบใจเขาดิปลอบใจพี่แจงผัวเขาตาย
นะแป๊บแป๊บแป๊บขอแป๊บนึงแป๊บนึงคือไอ้น้องคนไม่แก้ไอ้คนชื่อหมวยฮะมึงเอามาแค่คนเดียวแต่มึงมีตังค์จ้างคนมาแซนด์วิชเมียกูสองคน มึงต้องการอะไรบอลมึงต้องการอะไร
ก็พี่อยากให้แจงมันมีความสุขหนูหนูแต่ระวังหน่อยนะสองคนนี้เล่นเครื่องในกระจายมาหลายคนแล้วลูก
หนูอยากโดนแบบนั้นมานานแล้วค่ะพี่
บีบตูด
อุ้ย
บีบตูดเลย
อุ้ย
เสื้อไม่ขาดหรอกค่ะเดี๋ยวพี่ฉีกให้ค่ะ
ตอแหลนักตอแหลนักตอแหลนักตอแหล ตอแหลนัก
เฮ้ย
โอเคครับ
เฮ้ย
ครับไป
โอเคขอบคุณมากนะ
ไอ้บอล ไอ้พี่นุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกู เดี๋ยวแป๊บนึงสิ
อะไร
ขออยู่ตาไอ้บอล
นี่มึงเรียกกูมาลื่นถาดเหรอเนี่ย
ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มา
ดิคร้าบ ก็มาดิคร้าบ ทั้งหัวทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิคร้าบ